สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการอร่อยเด็ดวันละล้านจ้า รายการที่พาคุณผู้ชมค่ะ ไปชิมอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็ไปรู้จักร้านอาหารให้ทั่วทั้งพัทยาเลยค่ะแหมวันนี้ค่ะแนนพาคุณผู้ชมขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะคะ บริเวณถนนเส้นทางรถไฟค่ะ ก็มาสะดุดตากับอีกหนึ่งร้านนะคะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ก่อนทางเข้าห้วยใหญ่นะคะคุณผู้ชม ร้านนี้มีชื่อว่าบัวกาแฟหรือว่าบัวคอฟฟี่นั่นเองค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะน่ารักเลย นี่มีสไปเดอร์แมนอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะเขามีเมนูที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มเมนูอาหารแล้วก็เมนูของหวานด้วย แต่ว่าภายในร้านเนี่ยจะมีเมนูอะไรที่อร่อยเด็ด รวมไปถึงบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวตามแนนเข้าไปด้านในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแนนก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ร้านบัวคอฟฟี่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งด้านข้างเรานะคะ นั่นก็คือคุณวรชัยชิมวิไลทรัพย์นะคะ หรือว่าพี่ยืนเจ้าของร้านบัวคอฟฟี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ยืนนะคะโอ้โหพี่ยืนเจ้า
ครับครับ แต่ปกติคนอื่นก็เรียกผมป๋านะ
ป่ายืน
จะรู้สึกแก่ไป
เอาเรียกพี่แล้วกันนะพี่ยืนดูดีกว่านะคะเพราะว่าตัวจริงยังไม่แก่ยังหนุ่มอยู่เลยเจ้าของร้านของเรา
พี่ยืนดีกว่า ครับ ครับ ใช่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 
รีบใช่เลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวถามถึงร้านก่อนเลยนะคะบัวคอฟฟี่
ครับ
ทำไมถึงต้องชื่อว่าร้านบัวคอฟฟี่คะ
บัวคอฟฟี่คือชื่อภรรยาฮะ เป็นคนรักภรรยาทั้งชื่อ
เป็นคนรักครอบครัว
ครับภรรยาชื่อบัวฮะ
ก็เลยตั้งชื่อของภรรยาว่าร้านบัวคอฟฟี่
ครับบั วคอฟฟี่ครับถ้าใช่ชื่ออื่นโดนตีกระบาลเลย
นะคะ <laughs> ก็เลยต้องเป็นชื่อบัวอันนี้เป็นไฟบังคับเลย
ครับ ครับครับ
สำหรับร้านบัวคอฟฟี่นะคะที่มาที่ไปของร้านนะคะทำไมถึงต้องมาเปิดแล้วก็ตั้งอยู่ตรงนี้ได้พี่ยืน
คือร้านบัวคอฟฟี่ใช่ไหมคือบัวกาแฟเนี่ยคือตอนนั้นสถานที่ผมเนี่ยอันนี้มันเป็นออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเป็นคน รับเหมาก่อสร้างด้วยสร้างตึกขายเองด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยผมก็ตกแต่งเป็นสไตล์
ค่ะ
loft หมดแล้ว
จริงๆตรงนี้นั่นก็คือออฟฟิศถูกไหมคะ
ใช่ครับออฟฟิศเก่าออฟฟิศเก่า
แล้วก็รื้อทำใหม่เลย
ครับผมก็ยกออฟฟิศไปไว้ชั้นบน
อ๋อค่ะ
นี่บางทีบางครั้งเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อนผมสังเกตดูคนน่ะชอบมากินอาหารจานเดียวนั่งนั่งแอร์บ้างอะไรบ้างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเพื่อนโทรมาเงี้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ยบางทีก็ขับรถไปร้านนู้นร้านนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำร้านเราให้เป็นที่ที่พักผ่อนที่สำหรับต้อนรับเพื่อนและต้อนรับแขกไปในตัวเลยดีฝ่าอะไรเงี้ย
ทำไมจะต้องไปร้านอื่น
ถูกถูกถูก
ทำเองซะเลยใช่ไหม
ครับเพราะทำร้านเราปุ๊บเงินก็ต้องไม่ได้เข้าผมนะเข้าคุณบัวฮะ
ค่ะ อ๋อ คุณบัวเก็บภรรยาของพี่ยืนเก็บ
<laughs> ครับ
นะคะร้านบัวคอฟฟี่ถ้าพูดถึงก็สไตล์การตกแต่งนะคะพี่ยืนเองเป็นวิศวกรอยู่แล้วใช่ไหมคะทำตึกทำอะไรขายอย่างนี้สไตล์การตกแต่งนี่ก็เป็นสไตล์ loft
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
นะคะแต่ว่าสไตล์ loft อย่างที่เราเข้าใจมันก็จะเป็นปูนเปลือยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า
มันจะเป็นดิบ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 มันจะดิบมากกว่านี้
สังเกตหน่อยก็มีสีสันเข้ามาด้วยภายในร้านค่อนข้างที่จะสดใสเลย
ครับครับ ครับ ครับครับ
นะคะสำหรับเมนูของร้านบัวคอฟฟี่มีเมนูอะไรบ้าง
ก็มีทุกอย่างฮะมือมีอาหารไทยอาหารฝรั่ง
อืมค่ะ
อาหารลาวก็มีนะ
ค่ะ
มีทุกอย่างแหละ
โอ้โหหลากหลายเลย
มีกาแฟมีอะไรพวกเนี้ยก็มีทุกอย่างฮะแต่มีพวกขาหมูมีสเต็ก
ค่ะ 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 โอ้
มีอะไรพวกเนี้ย
อาหารฝรั่งก็มี
ครับ
ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะมีเมนูอะไร
ครับครับ ใช่ใช่
ที่น่าสนใจแล้วก็มานำเสนอคุณผู้ชมเดี๋ยวอุบไว้ก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะอาหารพร้อมๆกัน
ครับ คือบางคนพูดว่าไอ้ร้านกาแฟเนี่ยทำไมมีกาแฟอย่างเดียวไม่ใช่ไงมันต้องมีอาหารด้วยอะไรด้วยอะไรด้วยคือทุกอย่างอ่ะคือคนเราบางทีกลางวันทานกาแฟด้วยทานข้าวไปในตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 อ่าค่ะเรียกว่ามีเมนูที่หลากหลายแล้วก็ครบเลยนะคะอยากรู้ว่ามีเมนูอะไรเดี๋ยวเราไปทานพร้อมๆกันเลยไปชิมพร้อมกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทำงานเสร็จแล้ว อัพรูปลงโชว์เพื่อนๆหน่อยดีกว่านี่ ถ่ายสิจ๊ะรออะไรอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย มาถ่ายรายการอาหารก็ต้องอัพรูปโชว์จ้า นี่ ได้เวลาอัพแล้ว3 รูปเลยจ้ะ เอ้า เฮ้ย ทำไมอัพไม่ได้อ่ะ เซ็งมากอ่ะใครก็ได้ช่วยที
นี่เลยการ์ด TMN Wi-Fi ความเร็ว 10 เมกไม่ว่าจะอัพรูปดูหนัง ฟังเพลง หรือว่าเล่นเกม ใช้งานได้ไม่จำกัด เร็ว แรง ไม่มีสะดุด เชื่อมต่อได้ทุกที่ทุกเวลากับการบริการ Wi-Fi ทั่วเมืองพัทยา และพื้นที่ใกล้เคียง เพียงเดือนละ 350 บาทเท่านั้น
แต่เดี๋ยวนะ แล้วแนนจะซื้อการ์ด TMN Wi-Fi ได้ที่ไหนล่ะ
การ์ด TMN Wi-Fi สามารถหาซื้อได้ทุกศูนย์บริการของ TMN Cable TV และร้านค้าที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วไป เท่านั้นยังไม่พอ การ์ด TMN Wi-Fi ยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางระบบออนไลน์ โดยชำระค่าบริการผ่านทาง 7-Eleven หรือ Counter Service ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งมีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สามารถทำตามขั้นตอนได้ดังนี้เลยค่ะ ค้นหาสัญญาณ TMN Wi-Fi แล้วกดเชื่อมต่อ กดเข้าหน้าเบราว์เซอร์ ซื้อออนไลน์ คลิกเลย ใส่ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และอีเมล รอรับรหัสในการชำระเงิน นำรหัสที่ได้หรือรหัสที่ระบบส่งให้ทางกล่องข้อความโทรศัพท์ ชำระค่าบริการได้ที่ 7-Eleven หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสในราคา 350 บาท จะได้ใบเสร็จชำระค่าบริการ พร้อม password TMN Wi-Fi ใส่ username และ password ที่ได้จากใบเสร็จชำระค่าบริการ กดปุ่ม next เพื่อดำเนินการใช้งาน TMN Wi-Fi เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งาน TMN Wi-Fi ได้แล้วล่ะค่ะ
ว้าว สะดวกสุดๆไปเลย TMN Wi-Fi ความเร็ว 10 เมกใช้ได้จุใจไม่จำกัดชั่วโมง ทุกที่ทุกเวลาในราคาสบายกระเป๋า เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น เร็วแรงขนาดนี้จะไม่ใช้ได้ไงล่ะคะ ว่าแล้วก็อัพเลยดีกว่า เย้ ได้แล้ว
TMN Cable TV เคเบิลท้องถิ่น เพื่อนคนท้องถิ่น ถูกกว่า มากกว่า ดีกว่า
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด High View ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ High View พร้อมความคมชัดขนาด Full HD High View High Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า
โปรโมชั่นกล้องวงจรปิดสำหรับสมาชิก TMN Cable TV ชุดโปรโมชั่นกล้องวงจรปิด 4 ตัวความละเอียด 700 TV Line พร้อมติดตั้ง 19,900 บาท ชุดโปรโมชั่นกล้องวงจรปิด 4 ตัวความละเอียด 1 เมกะพิกเซล พร้อมติดตั้ง 22,000 บาท ชุดโปรโมชั่นกล้องวงจรปิด 8 ตัวความละเอียด 700 TV Line พร้อมติดตั้ง 32,000 บาท ชุดโปรโมชั่นกล้องวงจรปิด 8 ตัวความละเอียด 1 เมกะพิกเซล พร้อมติดตั้ง 38,000 บาท ดูภาพออนไลน์ผ่านมือถือได้ทุกที่ทุกเวลา โปรโมชั่นกล้องวงจรปิดเพียงติดตั้งกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม ทุกโปรโมชั่นดูเคเบิลทีวีฟรี 3 เดือน บริหารงานโดยบริษัททิมนีมีเดียเน็ตเวิร์กจำกัด TMN Cable TV เคเบิลท้องถิ่นเพื่อนคนท้องถิ่น ถูกกว่ามากกว่าดีกว่า
เอาละค่ะคุณผู้ชมละตอนนี้ค่ะเมนูอาหารของร้านบัวคอฟฟี่ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะคะเพราะว่าอาหารนี่เรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะคะเดี๋ยวให้พี่ยืนแนะนำเราเลยละกันว่ามีเมนูอะไรบ้างจ้ะ
ก็มีขาหมูเยอรมัน
ค่ะอันแรกเลยขาหมูเยอรมัน
ครับ ใช่
ของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงพี่ยืน
ก็ คือของเราจะเป็นเรื่องวัตถุดิบสรรหาที่มันของสดๆอะไรเงี้ยฮะแล้ว
ค่ะ อืม
คือของเราจะใหญ่กว่าที่อื่นเขาอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ก็คือจะเน้นขาหมูไซส์แบบใหญ่ๆเลยแบบนี้เลยนะคะ
เน้น ใช่ใช่ใช่ แล้วราคาไม่แพง
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไปก็คือเอานี่ก่อนเอานี่ป่ะปลานึ่งมะนาว
อ่ากระพงนึ่งมะนาว
ครับพงนึ่งมะนาวครับ
ค่ะ
คือร้านเราเนี่ยจะเน้นที่สุดก็คือวัตถุดิบ
อืมค่ะ
คือเราจะคัดสรรคือคุณบัวเนี่ยเขาจะไปตลาด
ค่ะ
บ่อยไปซื้อเองไปอะไรเองไปคัดเองเอาที่มันคือมีคุณภาพอ่ะพูดง่ายๆคือมีคุณภาพเราจะเน้นคุณภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วต่อไปก็ต่อไปเลยเนาะ
ค่ะ
ต่อไปก็เป็น
อันไหนดีเอ่ย อันนี้พิซซ่าค่ะ
พิซซ่า พิซซ่าเรามีทั้งหมดสี่หน้า
อันนี้มีสี่หน้าด้วยกัน
ครับ
นะคะมีอะไรบ้าง
มีหน้า คาวาเอียน
ฮาวายเอียน
ครับแล้วก็หน้า
สุพรีม
ซูพรีมใช่ใช่เมื่อกี้บอกไปเนาะแล้วก็มีหน้าสังวิรัตหน้ามังสวิรัต
ค่ะ แล้วถ้าคนชอบทานทะเลมีไหม
มังสวิรัตมีฮะมีฮะ
ค่ะ
หน้าซีฟู้ดก็มี
อ๋อค่ะ
แล้ววัตถุดิบคือพวกแป้งพวกอะไรพวกเนี้ยคือเชฟเราจะ
ค่ะ
คือเป็นคนคือสรรหาคือผลิตเองทำเองคือจะนุ่มอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ แป้งนวดเองไม่ได้แบบซื้อแบบสำเร็จรูปมานี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับครับ ใช่ครับครับ
คือถ้ามาทานพิซซ่าที่บัวคอฟฟี่นี่ก็คือได้รสชาติแป้งที่
ครับ ใช่ใช่ใช่
นุ่มเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่างั้นเถอะอ่าค่ะ
ครับ ครับความอร่อยความอร่อย ต่อไปคือขนมปังกระเทียม
อ่า ค่ะ
ก็เหมือนกันฮะคือทุกอย่างจะเน้นคุณภาพหมดคือคัดสรร
อืม ค่ะ
คืออยากให้ คือคนที่มาลองชิมเนี่ย
ค่ะ
จะรู้เออความอร่อยและราคาถูกเนี่ยมันเป็นยังไง
อือหือ
เนาะอันสี่ชิ้นไปแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นที่ห้าก็คือ
อันนี้
สเต็กปลา
สเต็กปลา
ครับสเต็กปลาพิเศษ
แซลมอน
ถามถึงพิเศษใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าผมบอกว่า คือปลาเนี่ยสั่งมาไกลมากก็โมอีกใช่ไหม
<laughs> สั่งมาจากไหนคะพี่ยืนเราจะต้อง present เลยว่าของเรา
คือเราของเราเนี่ยคือ
ยังไง
จะคัดของที่มีคุณภาพอย่างเดียวคือซอสพวกอะไรพวกเนี้ยพวกของแต่งเนี่ยคือเชฟก็จะเน้นมากเรื่องนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
คุณบัวก็จะเน้นมากคือจะสรรหาที่มันคือให้ลูกค้ามาแล้วรู้สึกประทับใจว่าเออมันมีความสวยมีกับพอลองแล้วมันติดลิ้นอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะ แต่ว่าที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแนนเสริมให้ละกันเพราะว่าที่เห็นมาเมื่อสักครู่เสิร์ฟมานะจ๊ะคุณผู้ชมร้อนๆเลยค่ะกับกระทะร้อนปกติที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นสเต็กปลาก็จะเสิร์ฟมาเป็นจานใช่ไหม
ครับครับครับ
นี้ก็คือได้รสชาตินะคะเพราะว่ามันจะร้อนมาเลย
ร้อนมากร้อนมากถ้าวันไหนมาแล้วไม่ร้อนนี่คุณบัวเห็นนี่จะดุผมทันทีเลยให้เชฟทำมาใหม่เลยครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมต้องทำใหม่ออกใหม่เลยแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ฟังพี่ยืนพูดถึงแต่ละเมนูตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้วเพราะว่าพี่ยืนบอกเราว่าของดีอร่อยและราคาถูกเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ต้องลองเลย
ทำใหม่ทำใหม่ เนาะ เดี๋ยวลองขาหมูก่อนเนาะ
นะคะ
เดี๋ยวผม
ขาหมูโอ้โห อันนี้วิธีการทอดน่าจะค่อนข้างต้องมีเทคนิคด้วยใช่ไหมพี่ยืนเพราะว่า
ครับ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 อันนี้เป็นเทคนิคของเชฟเขาฮะ
ของเชฟใช่ไหมคะเพราะว่าการทอดขาหมูนี่ไม่ง่ายเหมือนกันนะ
ครับขออนุญาตนะครับตรงนี้เนาะ
จะทอด ให้กรอบนอกนุ่มในเนี่ยค่อนข้างที่จะยากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห นี่สังเกตแบบว่า คุณผู้ชมคะ
โทษนะครับ
ข้างในนี่เขาจะแบบว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะนุ่มเลยสังเกตเห็นได้เราก็จะมี หนังติดอยู่เดี๋ยวลองเลยละกันค่ะ อือหือ
โทษนะครับ
อันนี้ก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย
ครับ
ค่ะน้ำจิ้มมีสองแบบใช่ไหมคะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็มีน้ำจิ้มคล้ายๆซีฟู้ดก็น้ำจิ้มอย่างคือน้ำจิ้มหวานๆหน่อยของขาหมูเขา
อ่ะชิมขาหมูไปค่อนข้างที่จะกรอบนอกนุ่มในทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทานคู่กับน้ำจิ้มบ้างสำหรับใครที่ชอบทานเผ็ดก็อาจจะเป็นจิ้มซีฟู้ดไปนะคะเดี๋ยวนั้นขอเลือกน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันค่ะเพราะว่าชอบทานอะไรแบบว่าแซ่บๆอ่ะ
ครับครับ จะนุ่มนะมันจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ใช่ไหม
อือหือ เผ็ดกำลังดีค่ะ
ครับ
ถ้าอีกแบบก็จะเป็นน้ำจิ้มหวานเลย
ใช่ครับ ต่อไป เอา ไอ้นี่หน่อยเบาๆสเต็กเนาะ
พิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าพูดผิด ญาตนะครับ
ที่ยังไม่ทานด้วยกัน
โอเคครับ ผมทานทุกวันแล้วฮะ
ทานทุกวันแล้วใช่ไหมคะอร่อยทุกวันอันนี้แนนมาอร่อยบ้างนะพิซซ่านะคะ
อร่อยทุกวันแล้วครับ อร่อยทุกวันฮะ
แป้งก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เครื่องเยอะนะคะแล้วก็ตัวแป้งก็ นวดเองใช่ไหมลองเลย ถึงเครื่อง นะคะ แป้งค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะคะแต่ว่าตรงขอบเขาก็จะกรอบๆหน่อยนะคะสำหรับใครที่
ครับครับครับ
ทานมังสวิรัติ
ครับ
ก็สามารถสั่งได้ด้วยนะคะพิซซ่าก็จะเป็นหน้าผักเลย
สั่งได้สั่งได้ครับ ครับ ครับ
นะจ๊ะ ถัดมาค่ะอันนี้ อยากทานอะไรแซ่บๆบ้างนะต้องมานี้เลยโอเคพี่ยืนเดี๋ยวแนน
โอเคโอเคครับ
จัดการเองตรงนี้ กะพง นึ่งมะนาว ก็จะเสิร์ฟมาเป็นกระทะร้อนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
กระทะร้อนเหมือนกันครับ
โอ้ อันนี้ต้องเป่านิดนึงค่ะคุณผู้ชม ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่าเสิร์ฟมาเป็นแบบว่าหม้อไฟอย่างนี้เลยร้อนๆเลยนะ
ร้อนนิดหนึ่งร้อนนิดหนึ่งคือไม่ร้อนมันจะไม่อร่อยปล่อยนานจะนี่ด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมกระพงนึ่งมะนาวต้องบอกก่อนเลยค่ะเนื้อปลากระพงค่อนข้างที่จะ
ครับครับสดฮะหวานและสด
หวานเลยเพราะว่าเนื้อเขาสดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เสียงยังแบบว่านี่อยู่เลยเพราะว่าเมื่อสักครู่ชิมไปค่อนข้างที่จะแซ่บเลยนะคะสำหรับน้ำ
ครับครับ
มะนาวนะคะน้ำนึ่งมะนาวแต่ว่าที่สำคัญเลย
ครับครับ คือมะนาวเราจะใช้มะนาวเป็นลูกอะมะนาวสวนเลยคือมันไม่ใช่มะนาวที่เป็นขวดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ คือชิมรู้แล้วว่ารสชาติเนี่ยเป็นมะนาวแท้เลยมันจะให้ความเปรี้ยวที่มันมีความหอมถูกไหมคะสำหรับเมนูนี้
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ
นะจ๊ะ ทีนี้มาถึง เมนูสเต็ก ปลาแซลมอนเรียกได้ว่าวัตถุดิบนี่สั่งมาจาก
ก็คัดพิเศษมาเหมือนกัน ครับ
ค่ะใช้ของดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
แต่ว่าจะเก๋ตรงที่เขาเสิร์ฟมาเป็นแบบว่ากระทะร้อนเลย
ใช่ใช่ครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะสเต็กปลาแซลมอนนะคะ อืม อืม เนื้อปลานี่ค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็สดด้วยนะคะสำหรับปลาแซลมอนนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ ครับ
น้ำซอสอร่อยอ่ะ
ครับน้ำซอสเป็นคือรสชาติหรือว่าการวิธีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือกุ๊กก็จะเป็นคน
ค่ะ
เลือกสรรเป็นคนทำเอง
ค่ะ ก็คือตัว white sauce เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชมเนื้อปลานี่บอกได้เลยว่าสดจริงๆแล้วก็จะใส่ใจในเรื่องของการตกแต่งด้วยก็จะมีเลมอนแบบนี้นะคะมาตกแต่งให้มีความสวยงามนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว
ครับ ครับครับ ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะ ครับ
นะคะนอกจากเมนูอาหาร
แต่จริงๆแล้วเราก็มีสเต็กเนื้อสเต็กหมูมีทุกอย่างคืออาหารเรามีทุกอย่างอาหารไทยก็มี
อือฮึค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารทุกอย่างที่เราไม่สามารถเอามาขึ้นบนโต๊ะได้เพราะเยอะมาก
ค่ะ
คือคุณจะทานอะไรเราสามารถ คือขอให้คุณบอกอย่างเดียวเราสามารถบริการคุณได้
อ่า ก็คือจัดให้ได้หมดถ้ามีวัตถุดิบเนี่ยเราทำให้ถูกไหมคะนอกจากเมนูอยู่บนนี้แล้ว
ครับคือ ครับแต่ คือเมนูมีทุกอย่างอาหารไทยมีต้มมีแกงมีทุกอย่างฮะ
ค่ะ อืม
คือเราให้เหมือน ร้านนี้เธอทำให้เหมือนแบบเป็นที่พักของเพื่อนคือแขกที่ไม่รู้จักก็จะทำให้เป็นเพื่อนคือเหมือนมาหาเพื่อนคือนั่งแล้วสบายมีความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ได้มาดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวด้วยอาหารก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายการบริการก็คือพี่ยืนของเราก็เป็นกันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะเหมือนมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันมาทานอาหารร่วมกัน
ใช่ใช่คือผมที่บอกคือ ที่ผมแต่งร้านเนี่ยคือให้เป็นร้านพบปะเพื่อนคือเป็นทางผ่านให้ใครมานั่งกินมาหากินคือทุกคนเนี่ย
ค่ะ อือหือ
คืออาจจะเป็นแขกหรือไม่ใช่แขกคือมาร้านนี้คือให้เหมือนเพื่อนมาหาเพื่อนคือไม่มีอะไรคือเพื่อนมาหาเพื่อนมีอะไรคุยกันได้อะไรติชมได้หมดไม่ว่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็เรียกว่ามาร้านนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะทานสเต็กปลาแซลมอนไปแล้วนะคะก็มีอีกหนึ่งจานที่เสิร์ฟมาคู่กัน
ใช่ใช่
นั่นก็คือขนมปังกระเทียม
ครับ
นะคะเดี๋ยวต้องชิมเลยว่าขนมปังกระเทียมที่นี่พิเศษยังไง
คือมันจะเขาจะกรอบ
ชิ้นใหญ่
กรอบหอมคือ
อืมอืม
นุ่ม
หอมเนย
ครับ
ค่ะ หอมเนยกับกระเทียมนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ชิ้นก็จะแบบพอดีพอดีนะคะไม่ใหญ่หรือว่าไม่เล็กจนเกินไปนะคะ
ครับครับ ครับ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 
อันนี้ก็ทำเองอีกเหมือนกันก็คือทำสดๆเลยใช่ไหมคะไม่ได้ทำ
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ ครับคือเรา
ค้างไว้เลย
ของวัตถุดิบทุกอย่างคือเราจะพยายามเน้นสดอย่างเดียวคือถ้าไม่สดเนี่ยทุกอย่างมันคุณภาพก็จะไม่ดีก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ชิมเมนูของคาวกันไปแล้วที่นี่ก็ยังมีทั้งเมนูของหวานแล้วก็เมนูเครื่องดื่มนะคะอย่างเช่น2แก้วที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะสีสันสวยงามเหมือนกันนะพี่ยืนอย่างแก้วนี้
ครับ ครับ ใช่เหมาะ ครับเหมาะกับสาวสวยรับประทาน
โอ้โห อันนี้ชมแนนใช่ไหมคะโอ้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อื้อหือ สำหรับแก้วนี้นะคะไม่ต้องบอกเลยรู้เลยว่าคืออะไรนะคะเมื่อสักครู่ที่ชิมไปเนี่ยคุณผู้ชมหอมกลิ่นกีวีเลย
ครับ อืม
นะคะเป็นกีวีโซดาใช่ไหมคะ
ครับครับ ลองอันนี้อีกหนึ่งแก้ว
อีกหนึ่งแก้วอันนี้ต้องเป็นชามะนาวแน่ๆเพราะว่ามีมะนาวใส่อยู่นะคะ
ใช่ครับครับมีมะนาวมีมะนาว แล้วเรายัง
ชามะนาวก็เข้มข้น
มีพวกมีเบเกอรี่มี honey toast มีเค้กมีเกี่ยวกับขนมหลายๆอย่างที่เรามีฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนั้นก็คือเป็นเมนูของหวานนะคะนอกจากนี้สำหรับคนที่ชอบทานกาแฟ
ครับ ครับ
ที่นี่ก็ยังมีกาแฟที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายส่วนใหญ่เป็นกาแฟสดใช่ไหมคะ
มี ครับครับ ครับมีกาแฟสดมีทุกอย่างฮะมีทุกอย่างแล้วมีชาเขียวมีอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืมค่ะ ค่ะถ้าคนไม่ทานกาแฟชาเขียวก็มีหรือว่าถ้าชอบทานกาแฟใส่นมก็มีลาเต้
ครับ ครับครับครับเอสเปรสโซ่ครับครับ
เข้มๆหน่อยก็เอสเปรสโซ่ มีหมดเลยเรียกว่ามีครบจริงๆนะคะ
มีหมดทุกอย่างคอกาแฟมานี่ได้แล้วไม่เสียใจฮะมีทุกอย่าง
ค่ะ ต้องมานะคะต้องมาลองกันเดี๋ยวถามถึงสถานที่ตั้งกันบ้างนะคะ
ครับ ครับ สถานที่ตั้ง
ร้านบัวคอฟฟี่นี่ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
เลียบทางรถไฟฮะสมมติคุณเลยมาจากกรุงเทพอะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไปทางสัตหีบเนี่ย คือจะเข้าห้วยใหญ่ก็วิ่งเลียบทางรถไฟมาพอผ่านมาปุ๊บจะเจอตลาดน้ำอยู่ขวามือคือหลังตลาดน้ำ
ค่ะ
เลยมานิดนึงเกือบถึงทางเข้าสนามยิงปืน shooting เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเลยมานิดนึงจะ
ค่ะ
สุดทางห้วยใหญ่แหละก็คือตำแหน่งที่ร้านครับ
ค่ะจริงๆก็จะมีป้ายบอกเป็น
มีป้ายครับครับครับ
ระยะอยู่แล้วนะคะแล้วก็
ครับคือ
มาถึงเราสังเกตได้เลยก่อนถึงทางเข้าห้วยใหญ่แหละอยู่ซ้ายมือเพราะว่าขวามือจะเป็นทางรถไฟแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับและ ใช่คือเลี้ยวขวาไม่ได้ฮะติดทางรถไฟฮะ
นะคะ <laughs> โอเคค่ะร้านอยู่ซ้ายมือจะสังเกตไม่ยากเลย
ครับจะมีรูปสไปเดอร์แมนห้อยหัวอยู่หน้าร้าน
นะคะ นั่นแหละร้านบัวคอฟฟี่เลย
ครับครับ
สำหรับที่ร้านที่เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด7:30
ค่ะ
ถึง4 ทุ่ม
ค่ะ
แต่7:30ถึง4 โมงเช้าเนี่ยจะเป็นอาหารเช้าพวกข้าวต้มพวก
ค่ะ
breakfast
ค่ะ
เบาๆสำหรับคนรีบไปทำงาน
ค่ะ
คือจะมีอะไรรองท้องไปก่อนแต่ครัวเนี่ยเชฟจะมาประมาณ4
ค่ะ
โมงเช้า
ค่ะ
ถึง4 ทุ่ม โดยประมาณ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันไหน มีติดพันก็มีเลยเลยบ้างเลยบ้างเลยบ้างพักพวกมาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับครับครับ
อ่า แล้วแต่ค่ะก็อาจจะปิดตี 2
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดคือที่บอกกับร้านผมจะให้เป็นกันเองตลอดคือคุยได้
โอ้โหถึงเลย ค่ะ ค่ะ
คือมีงานเลี้ยงมีอะไรได้หมด
ค่ะเอาเรียกว่า
ต่ออีกหน่อยก็ได้
จะนั่งยันเช้าก็นั่งเถอะ
นั่งได้ฮะนั่งได้
ประมาณนั้นเลย
ครับครับครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วสำหรับใครที่จะมาทาน breakfast ก็แนะนำให้มาตั้งแต่7โมงครึ่งถึง10โมงเช้าหลังจากนั้นก็จะเป็นเมนูอาหารประเภทนี้นะคะอาหารหลักแล้วที่เราเห็นเป็นอาหารแบบจานหนักๆเลย
ใช่ครับ ครับครับ หลัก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  ครับ ครับครับ
นะคะเปิดทุกวัน
มาทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดใช่ไหม
ไม่มีวันหยุด
เดี๋ยวให้พี่ยืนฝากช่องทางการติดต่อนะคะมีเบอร์โทรมี Facebook หรือว่าเว็บไซต์อะไรฝากได้เลยจ้ะ
มีเบอร์โทรฮะเบอร์โทรก็เบอร์โทรที่ร้าน 038 907 872
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรผม
ค่ะ
คือ 085 650 4644 โทรได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงด้วย
โทรครับครับ23พอเว้นชั่วโมง
<laughs> อาจจะโทรมาจองโต๊ะตอนตี 2ก็ได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้มา5 คนอะไรอย่างนี้ได้หมด
ได้ฮะได้ฮะ ครับ ครับครับครับยินดีฮะยินดียินดียินดี
นะคะ อ่าที
แล้วก็ทาง Facebook ก็พิมพ์คำว่าบัวกาแฟก็จะขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook เลย
ก็จะเจอเลย
ได้ครับใช่ครับ
นะคะ เจอ Facebook เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศร้านรวมไปถึงเมนูอาหารว่ามีอะไรบ้างเนาะเมนูเครื่องดื่มด้วยนะคะอันนี้เป็นความพิเศษนะคะของคุณผู้ชมที่น่ารักของเราละกันนะคะพี่ยืนมีอะไรมอบให้ถ้าใครที่ดูรายการอร่อยเด็ดวันละล้านและอยากที่จะมาดื่มกาแฟรวมไปถึงทานอาหารแบบนี้ค่ะ
ครับ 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 อืมคือพิเศษใช่ไหมก็คือใครที่ชมรายการมาบอกเราว่าเออชมรายการเนี้ย
พิเศษต้องพิเศษเท่านั้น ค่ะ ค่ะ
ก็ลดให้10%
10%
ครับ
บอกว่าดูรายการอร่อยเด็ดวันละล้านลดทันทีเลย
ครับครับ
10% ขาหมูอย่างนี้ก็ลดใช่ไหมปลากระพงก็ลด
10% ลดครับลดครับ ครับ
ลดทุกอย่างเลย
ลดทุกอย่างครับ
นะคะต้องมาลองกันค่ะคุณผู้ชมนอกจากในเรื่องของอาหารที่หลากหลาย นะคะบรรยากาศก็ยังดีอีกด้วยนะคะ
ครับ อาหารเราไม่แพง
คุณผู้ชมคะบอกเลยค่ะย้ำอีกสักนิดนึงด้วยว่านอกจากหน้าตาอาหารที่น่าทานแบบนี้ราคาก็ยังไม่แพงด้วย
ไม่แพงฮะอย่าไปแพงครับอย่าง พิซซ่าเราเนี่ย79 บาท
79 บาทเท่านั้น
กาแฟของเราเนี่ย
ค่ะ
คือ35 45ไม่แพงฮะ
เริ่มต้นที่35 บาท
ครับครับครับ
กาแฟสดเหรอคะ
ครับครับ
ปกติที่เราเห็นกันค่อนข้างที่จะแบบราคาสูงนิดนึง
ครับครับก็บอกแล้วคือร้านเราคืออยากบริการเพื่อนคือทุกคนต้องเป็นเพื่อนหมด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อน ก็คือต้องได้สิ่งดีๆคือสิ่งที่ไม่แพงและมีคุณภาพเท่านั้น
ก็สำหรับใครนะคะที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้อาจจะหลีกเลี่ยงความวุ่นวายในเมืองนะก็ขับรถมาเรื่อยๆเลยจ้ะมาเส้นทางรถไฟแบบนี้นะคะก็จะเจอร้านบัวคอฟฟี่น่ารักน่ารักรวมไปถึง
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ เล่นทางรถไฟฮะ ครับ คือบางทีผมอยากให้ตรงนี้เป็นทางผ่าน
ค่ะ
คือคนไปเที่ยว สวนนงนุชไปเที่ยวอะไรตรงเนี้ยคือผ่านไปเที่ยวคือเราเป็นทางผ่านให้แวะมาลองชิมดูแล้วจะรู้ว่าความอร่อยเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ต้องลองพี่ยืนยันกับเราแล้วว่าความอร่อยเป็นยังไงก็อยากให้คุณผู้ชมมาลองกันนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะทางรายการอร่อยเด็ดวันละล้านค่ะต้องขอขอบคุณคุณวรชัยฉิมวิไลทรัพย์นะคะหรือว่าพี่ยืนเจ้าของร้านบัวคอฟฟี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับ
เอาละค่ะสำหรับท่านสมาชิกท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะให้ทางเราเนี่ยไปแนะนำร้านอาหารที่ไหนค่ะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0898337811 ค่ะ หรือว่าติดต่อได้โดยตรงค่ะทาง TMN Cable TV ของเรานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการอร่อยเด็ดวันละล้านได้ทุกวันเสาร์นะคะ ตามเวลาที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เวลาแห่งความอร่อยหมดลงแล้วค่ะแนนแล้วก็พี่ยืนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านเด็ด เมนูอร่อย พร้อมไปรู้จักกับร้านอาหารให้ทั่วทั้งพัทยา และนำเสนอเมนูง่ายๆในวันที่แสนสบายของคุณ ติดตามรับชมได้ในรายการ อร่อยเด็ดวันละร้าน ทุกวันเสาร์เวลา 7 นาฬิกา 11 นาฬิกา 30 นาที 18 นาฬิกา 30 นาทีและ 1 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง TMN 1 TMN Cable TV พัทยา ไลฟ์สไตล์สำหรับคนยุคใหม่ อะไรคือหัวใจของการพักผ่อน เปิดมุมมองการออกแบบที่พักอาศัยในไอเดียที่ไม่ซ้ำแบบใคร ในรายการ All Style Design for You ทุกวันอังคาร เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที 13 นาฬิกา 30 นาที 18 นาฬิกาและ 1 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง TMN 1 TMN Cable TV พัทยา รายการที่จะนำเสนอสาระดีๆ น่ารู้ เคล็ดลับการดูแลสุขภาพง่ายๆ ใกล้ตัวคุณสำหรับทุกคนในครอบครัว ติดตามชมช่วงเวลาดีๆ เหล่านี้ได้ในรายการ Have a Good Time ทุกวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที 17 นาฬิกา 20 นาฬิกา 30 นาที 24 นาฬิกา 30 นาทีและ 3 นาฬิกาทางช่อง TMN 1 TMN Cable TV พัทยา เรียนรู้กับวิถีความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น กลุ่มอาชีพสุจริตที่ต่อยอดความรู้และเสริมสร้างกำลังใจ เพื่อเป็นกำไรแห่งชีวิต สัมผัสกับวิถีชีวิตท้องถิ่นในแง่มุมที่คุณผู้ชมอาจไม่เคยรู้มาก่อน ในรายการวิถีชน ทุกวันจันทร์เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที 13 นาฬิกา 30 นาที 18 นาฬิกาและ 1 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง TMN 1 TMN Cable TV พัทยา